สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม และลูกลูกๆหลานๆนะคะ แต่คุณยายจะมาเล่าเรื่องต้นใต้ใบ ภาษาไทยเขาเรียกต้นใต้ใบ แต่ภาษา อื่นๆคุณยายไม่รู้นะคะ อืมเนี่ยเดี๋ยวคุณยายจะเอาให้ดูนะ เนี่ยมีรากค่ะ ราก นี่ต้นเล็กๆคุณยายถอนมาในใบ นี่ก็จะมี ลูกใต้ใบ ลูกเล็กๆ แต่ว่าต้นนี้มันเล็กเกิน ลูกยังไม่เกิด คุณยายเก็บมานะคะ คุณยายรัศมี ก็กรุงเทพมันไม่ค่อยจะเกิดนะคะ ก็ ตรงที่คุณยายอยู่มันมีตึกคอนกรีตเยอะ แต่มีที่สวนของคนอื่นคุณยายก็ไม่กล้าไปเก็บหรอก ทีนี้คุณยายก็ เก็บมาจากข้างทางเพื่อมาเล่าให้ฟัง ต้นใต้ใบนี่นะคะ ทั้งต้นทั้งรากถอนมานะคะ แล้วเอามาล้างให้สะอาด แล้วเอามาต้มกับน้ำเปล่า ต้มน้ำมันจะเป็นสีเข้มนะคะ น้ำ เอามาดื่มนะคะ ให้มัน อุ่นก่อน จะขมมากเลยค่ะ ก็ดื่ม ก่อนอาหาร หรือหลังอาหารก็ได้ค่ะ สำหรับผู้หญิงที่แบบ รู้สึก เหนื่อยเจ็บ แล้วก็ ปวดประจำเดือน คือ คือประจำเดือนน่ะ ไม่ค่อยมา หรือว่า รู้สึกอ่อนเพลีย คนที่เกิดจาก หนึ่งข้อที่หนึ่ง เบาหวาน ข้อที่สอง บางคนเขาก็ ดื่มเพื่อ ทำให้ปัสสาวะ ไม่ต้องแสบไม่ต้องร้อน ก็คือ ดื่มจะได้ลดน้ำตาลนะคะ คน คนที่ดื่มแก้เบาหวาน แก้ได้หลายโรคนะคะ ก็ ผู้ใหญ่ดื่มนะคะ ผู้ใหญ่เด็กไม่ต้องดื่ม มันขมมากเลยค่ะ คือผู้ใหญ่ผู้หญิงดื่มก็ได้ ผู้ชายดื่มก็ได้ ก็เพื่อทุเลานะคะ ไม่ใช่หายขาด ทุกยาในโลกเนี่ย ก็คือรักษาก็ทุเลาลงได้ เวลาเรา นานๆเราก็เอามาดื่มอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีอาการ เขาเรียกต้นใต้ใบ ถ้าต้นใหญ่แล้วมันจะมีลูกเหมือนมะยมค่ะ คนเขมรเขาเรียกกระตูด อืม เดิมกระตูด กระตูดตุ้ย เหมือนมะยมลูกเล็กๆนะคะ มะยมอยู่ใต้ใบ แต่ว่า มันจะไม่เปรี้ยวนะคะ ต้นใต้ใบเนี้ย ถ้าท่านปลูก ลงดินหรือลงกระถางเนี่ย ต้นจะสูงนะคะ ต้นเป็นต้นไม้ยืนต้นได้ค่ะ ก็รัศมีเคยเห็นที่บ้านรัศมีเคยปลูก แต่ตอนนี้ น้องชายก็ตัดทิ้งแล้วค่ะ ต้นใต้ใบเนี่ย ใบ จะคล้ายใบมะขาม แล้วจะมีลูกเล็กๆอยู่ ข้างหลัง ข้างหลังก้านใบเนี่ย ข้างหลังก้าน ต้นใต้ใบนี้นี่ต้นเล็กๆรัศมีเก็บเอามาใส่